จากสาวก Logitech MX Master นะครับที่ซื้อมาตั้งแต่ สาม สาม เอส แล้วก็ สี่ นะครับ บอกเลยว่าเจ้าตัว MX Master 4 ตัวนี้นะครับแก้ปัญหานะครับต่างๆ ที่มาจาก Master สาม เอส นะครับไปพอสมควรเลย เป็นเมาส์นะครับสาย Productive นะครับที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ มากมายจะมีอะไรบ้างนะครับคลิปนี้เรามาพูดคุยกันครับ อย่างแรกที่อยากพูดถึงเลยนะครับก็คือเจ้าตัวดีไซน์ของมันครับ ตัวเนี้ยเทียบกับเจ้าตัว MX Master สาม เอส นะครับก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะคล้ายกันอย่างมากครับ เป็นรูปทรงนะครับที่รองรับนะครับออกแบบนะครับตามหลักเนาะ ergonomic นั่นเอง ซึ่งเราสามารถนะครับวางอุ้งมือนะครับได้อย่างเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับวัสดุตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกเนาะที่เป็นเจ้าตัว เอ บี เอส นะครับพร้อมกับผิวนะครับที่เคลือบแบบไม่ soft touch นะครับทำให้ตัวเนี้ยจากตัวเก่ามันจะมีแบบรอยคราบต่างๆนะครับแล้วก็มีความเหนียวเกิดขึ้นในค่อนข้างจะง่าย ตัวเนี้ยด้วยความที่เป็นพลาสติกล้วนนะครับไม่ได้มีแบบบุนุ่มอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ไม่ได้เป็นยางนะครับทำให้ตัวนี้นะครับน่าจะแก้ปัญหาจากตัวเก่าไปได้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แง่ของวัสดุนะครับที่จะไม่มีความเหนียวนั่นเองครับซึ่งก็จะลดอาการนะครับสึกหรอได้เวลานะครับที่เราใช้อย่างนานๆเนาะปุ่มอื่นๆนะครับก็มีมาให้คล้ายเดิมนะครับแต่ปุ่มด้านข้างนะครับจะมีเพิ่มอันหนึงตรงนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับที่จะสามารถนะครับทำเป็นเจ้าตัว Haptic Engine ได้อีกด้วยนั่นเอง รวมถึงนะครับตัว scroll ด้านข้างตัวนี้นะครับก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้แบบลื่นไหลแล้วก็แม่นยำอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าดีมากๆ แล้วก็ทำงานนะครับได้ดีมากๆคือ เมาส์ Logitech นะครับเราสามารถใช้งานนะครับในพื้นผิวไหนก็ได้ เช่น ผมต้องการอยู่บนกำแพง ตรงเนี้ยก็สามารถนะครับใช้งานได้อยู่บนของนะครับตืดตืดตืดทุกพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงเนี้ยพื้นผิวคนนะครับมันก็สามารถนะครับทำงานในทุกพื้นผิว ซึ่งเนี่ยผมถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับของเจ้าตัว Logitech MX Master Series ซึ่งจริงๆนะครับตัวเนี้ยก็จะรองรับนะครับกับเจ้าตัว MX Anywhere ด้วยนั่นเองครับน้ำหนักนะครับของเจ้าตัว MX Master 4 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับซึ่งถ้าเราเทียบกับเจ้าตัว Mouse Gaming ต่างๆนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมเนาะถ้าเป็นแบบ Ultra Lightweight เลย หรือเมาส์ของปูนเองนะครับตัวเนี้ยก็คือมีน้ำหนักนะครับแค่ประมาณ สี่สิบ กรัมเท่านั้น นั่นแปลว่าตัวนี้นะครับมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับเจ้าตัว MX Master สี่ นะครับถึง สาม เท่าเลยทีเดียวนะครับก็เป็นตัวเลขเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างจะหนักครับแล้วก็ถ้าเทียบนะครับกับเจ้าตัว MX Master สาม เอส ตัวนี้นะครับก็ตีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสอง กรัม ถามว่าหนักแตกต่างกันไหมเวลาที่เราใช้งานอะตอนแรกในวันแรกที่ผมใช้งานอะผมก็รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันนะ แต่พอใช้ใช้ไปแล้วนะครับด้วยความที่มัน honestly มันเพิ่มประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะมันก็ไม่ได้มีความนะครับหนักเพิ่มหรือเป็นภาระมากขนาดนั้นอะแต่ถามว่าหนักไหมเวลาที่เราใช้งานนานๆหนักๆนะครับก็ต้องบอกว่าเราก็จะรู้ยังคงรู้สึกนะครับหนักอยู่นั่นเองครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในเจ้าตัว MX Master สี่ นะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นปุ่มเพิ่มเข้ามาอยู่ หนึ่ง ปุ่มนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถใช้นะครับเป็นเจ้าตัว Haptic Engine พอเรากดแล้วนะครับมันก็จะมีการสั่นเล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีนะครับเจ้าตัว Action Ring นะครับเพิ่มเข้ามา ซึ่งเป็น shortcut นะครับที่เราสามารถปรับแต่งได้นะครับถึง แปด ฟังก์ชันเลยทีเดียวกันครับซึ่งตัวนี้เราสามารถปรับแต่งนะครับได้ในเจ้าตัว Logic Option ถามว่าจำเป็นไหมผมว่าก็สะดวกดีครับถ้าใครได้ใช้ก็คงได้ใช้แหละ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้แบบผมนะครับก็คงอาจจะต้องใช้ความชินนะครับในการฝึกในการใช้สักนิดหนึ่งนั่นเอง ถามว่ามีประโยชน์ไหมผมว่ามันก็มีประโยชน์เนาะดีกว่าไม่มีนะครับเพราะว่ายังไงล่ะครับเมาส์มันก็ไม่ได้แพงกว่าเดิมอยู่แล้วนั่นเองครับ ดี พี ไอ ตัวนี้นะครับหรือว่าความไวนะครับในการใช้งานเมาส์เนาะอยู่ที่ สองร้อย นะครับถึง แปดพัน ดี พี ไอ ซึ่งก็ค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับเวลาที่เราใช้งานแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับนะครับ ดี พี ไอ ได้ในเจ้าตัวโปรแกรมเจ้าตัว Logic Option รวมถึงความเร็วนะครับในการ scroll ต่างๆนะครับเขาเคลมว่าสามารถ scroll นะครับได้ถึง หนึ่งพัน row นะครับใน หนึ่ง วินาทีนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเยอะ แต่ส่วนตัวอาจจะไม่ได้ใช้งานขนาดนั้นนะครับเพราะว่า Excel ส่วนใหญ่ผมอย่างมากก็ สองร้อย สามร้อย row นะครับอาจจะไม่ได้ถึงแบบเป็นพัน row ขนาดนั้นเลยอาจจะไม่ได้มีการใช้งานนะครับให้ทุกคนดูกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนั่นเอง ยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานนะครับโปรแกรมเจ้าตัว Logic Option กันครับว่าเฮ้ยเราสามารถปรับแต่งนะครับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับยังไงได้บ้าง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัว Logic Option ตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกนะครับของเมาส์ตัวนี้เลยทีเดียวครับเพราะว่าไม่งั้นนะครับเจ้าตัว mx Master 4 ตัวนี้นะครับจะกลายเป็นเมาส์ธรรมดาโดยทันทีครับ โปรแกรมเจ้าตัว Logic Option นะครับก็สามารถนะครับ add device นะครับได้ค่อนข้างจะหลาย device อย่างผมเนาะจะมีเจ้าตัว mx Master สาม S นะครับ mx Master 4 แล้วก็ตัวกล้องนะครับเจ้าตัว Logitech จี เก้าสองศูนย์ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะซึ่งอย่างตัวนี้นะครับเราก็สามารถปรับนะครับเจ้าตัว gesture บนปุ่มนะครับด้านซ้ายหน้าว่าเฮ้ยเราอยากได้ประมาณไหนนะครับ start action ring นะครับซึ่งตัวเนี้ยก็สามารถ custom ได้อีกว่าเฮ้ยเราอยากได้แบบไหน action ring ต่างๆนะครับแล้วก็ custom action ring ได้แบบนี้เลยว่าเฮ้ยในตัว action ring อ่ะเราอยากใส่อะไรนะครับเข้าไปบ้าง เราก็กดนะครับกันที่เจ้าตัวปุ่มนะครับ custom action ring แล้วก็สามารถนะครับกดเจ้าตัว action ring ได้เลย มันก็จะขึ้นมานะครับประมาณนี้ แล้วก็เมื่อเรานะครับกดเมื่อเราขยับเมาส์นะครับไปตรงจุดต่างๆเนาะมันก็จะมีเจ้าตัว Haptic Engine นะครับมาให้เราสามารถใช้งานได้ด้วยนั่นเอง ซึ่งเนี่ยเราสามารถนะครับ add การทำงานนะครับกับทั้ง After Effects DaVinci Illustrator นะครับแต่ละโปรแกรมสามารถ custom นะครับการทำงานได้เลยนี่อย่าง Zoom นะครับหรือว่า Photoshop ก็สามารถปรับนะครับต่างๆได้อะ Lightroom Classic ปรับ Back ปรับ Shadow ต่างๆนะครับผ่านตรงนี้ได้เลย ส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยชอบจำอะไรเยอะแยะนะครับทำให้เวลาที่ผมจะตั้งอ่ะผมก็ตั้งเป็น default นะครับเป็นอย่างแรกเลยนั่นเองก็จะกดนะครับเจ้าตัว continue แล้วก็อ่ะมาดูในปุ่มนะครับอื่นๆ ตรงกลางของเมาส์นะครับก็เป็น middle bottom นะครับต่างๆ ปุ่มนะครับที่เป็นปุ่มเดิมอ่ะผมก็จะปรับนะครับเป็น desktop right desktop left นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะสมมุติผมกดเป็น right ใช่ป่ะ เนี่ยดูสิ่ง custom ดิอ่ะ forward pass จริงๆก็ copy ได้นะครับ volume up volume down นะครับ หรือจะเป็นการเปิด ChatGPT ต่างๆ Smart Action ต่างๆ นะครับ Gesture ต่างๆ ก็คือสามารถนะครับปรับได้แบบละเอียดมากๆ ว่าเฮ้ยอยากให้มันนะครับทำเป็นฟีเจอร์อะไร ส่วนตัวนะครับก็ได้ชินเนาะกับการที่เป็นนะครับเจ้าตัว desktop ซ้ายกับขวานั่นเองนะครับปุ่มอื่นๆนะครับก็หลักๆนะครับก็เพิ่มนะครับเจ้าตัว Action Ring เข้ามา แล้วก็เจ้าตัว Gesture ตัวนี้เข้ามานั่นเองครับตัวนี้สามารถปรับนะครับความเร็วได้เลยว่าเฮ้ยเราอยากได้ scrolling speed เท่าไหร่ scrolling force เท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับก็แล้วแต่คนแล้วแหละว่าเฮ้ยอยากให้นะครับมีความเร็วนะครับ speed เท่าไหร่ หรือตรงนี้นะครับอยากให้ตัว Haptic Engine นะครับสั่นแรงแค่ไหนนะครับรวมถึง pointer speed ต่างๆนะครับก็ตรงนี้สามารถปรับได้ทั้งหมดเลย Haptic Feedback นะครับจะให้มันทำงานไหมนะครับเบาแรงต่างๆ ก็สามารถนะครับปรับตั้งได้ Easy Switch นะครับก็สามารถตั้งได้ด้วยความที่ตัวนี้นะครับสามารถปรับนะครับได้ สาม อุปกรณ์พร้อมกันก็สามารถมา setting ตรงนี้ได้นะครับก็อย่างตอนนี้ผมใช้กับเจ้าตัว MacBook Pro เอ็ม โฟร์ Pro นั่นเอง แล้วก็ตัวตัว Flow นะครับก็จะเป็นโปรแกรมที่ย้ายนะครับจากเครื่องนึงเป็นเครื่องหนึ่งแต่อันนี้ผมไม่ได้แบบเฮ้ยมีการใช้งานนะครับก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ setting ต่างๆ สามารถเช็คนะครับ for update ได้ว่าเฮ้ยมีเฟิร์มแวร์ใหม่มาหรือเปล่าเนาะแล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะครับตัวต่างๆก็สามารถเข้ามาที่ setting ได้ครับ แล้วก็ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นบอกแบตเตอรี่นะครับแล้วก็วิธีที่เรา connect นะครับกับเจ้าตัวคอมพิวเตอร์อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถกด application เพื่อทำ custom ต่างๆนะครับได้อีก ซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับแล้วแต่คนชอบเลยครับ แต่ส่วนตัวก็ได้ใช้ค่อนข้างจะ default ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่แบบ desktop ซ้ายขวานะครับประมาณนี้แล้วก็เจ้าตัว Action Ring ครับประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว Logic Option Plus พูดถึงเจ้าตัวแบตเตอรี่ mx Master 4 ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เขาเคลมนะครับว่าจะมีแบตเตอรี่ขนาดที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ซึ่งเราสามารถนะครับชาร์จผ่านเจ้าตัว Type C ได้อีกด้วย อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกนะครับในการทำงานโดยปกติแล้ว ซึ่งจริงๆแล้ว mx Master สาม เอส นะครับก็สามารถชาร์จเจ้าตัว Type C นะครับได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ แล้วก็เขาเคลมนะครับว่าสามารถใช้งานนะครับได้ถึง เจ็ดสิบ วันเมื่อเรานะครับไม่ได้เปิดเจ้าตัว Haptic Engine นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับใช้งานมาประมาณ สิบ วันนะครับหลังจากใช้งานมาแบตเตอรี่หายไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งจริงๆแล้วก็ผมมีการใช้เจ้าตัว Haptic Engine อยู่บ้าง อาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ใช้เลย ก็ทำให้นะครับในการใช้งานจริงก็อาจอยู่ได้ประมาณเดือนนิดๆนะครับ แต่ถ้าตีแง่ประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ วันนะครับ แต่โอเคแหละก็สามารถนะครับชาร์จทุกเดือนแล้วก็สามารถชาร์จนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเอง แล้วก็รองรับนะครับการชาร์จไวอีกด้วยนั่นเองครับ อื่นๆนะครับตัวนี้ก็คือจะมีเวอร์ชันนะครับที่เป็นเจ้าตัวธรรมดาแบบนี้นะครับแล้วก็มีเวอร์ชัน Mac ซึ่งจะต่างนะครับกันแค่เจ้าตัว ยู เอส บี receiver นะครับหรือว่าเจ้าตัว dongle นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว dongle นะครับก็ถ้าไม่ได้ใช้บลูทูธนะครับถ้าบลูทูธจะเปลี่ยน polling rate แบบธรรมดาใช่ปะแต่ถ้าใช้เจ้าตัว dongle นะครับเวลาที่เราใช้งาน polling rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับเทียบกับ gaming ที่อยู่ระดับ พัน เฮิร์ตซ์ก็ถือว่าค่อนข้างจะน้อย ก็แนะนำนะครับว่าใครเอาไปเล่นเกมตัวเนี้ยก็จะไม่เหมาะนั่นเองนะครับไปหาพวก G Pro G Pro Superlight นะครับดีกว่านั่นเองครับสรุปแล้วนะครับเจ้าตัว mx Master 4 ตัวนี้นะครับก็รองรับการทำงานนะครับได้ดีขึ้นสำหรับผมเนาะใช้งานไปนานๆนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนียวนะครับหรือว่ามีกลิ่นอะไร แล้วก็เป็นพลาสติกก็จริง แต่เป็นพลาสติกค่อนข้างเกรดดีนะครับไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันถูกนะครับปุ่มก็มีเยอะขึ้นนะครับสามารถ custom ได้มากขึ้น แต่ผมส่วนตัวก็ใช้เท่าเดิม Action Ring มีก็ต้องพยายามนึกคิดก่อนว่าว่าเฮ้ยเราจะต้องใช้นะครับอาจจะต้องใช้ความชินนะครับในการใช้งานสักนิดนึงนั่นเอง เสียงคลิกนะครับเทียบกับ Master สาม เอส นะครับให้ดูฟัง อันนี้คือเสียงนะครับ ผมว่า สาม เอส ดังกว่านิดนึงเนาะ ตัวนี้ก็จะมีความเบากว่านะครับ ความการเชื่อมต่อนะครับรู้สึกเสถียรขึ้น ปกติแล้ว สาม เอส ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อเท่าไหร่ ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้เสถียร แต่บางทีอ่ะเจ้าตัวโปรแกรมเจ้าตัว Logic Option อ่ะมันจะหลุดๆบ้างทำให้โปรแกรมนะครับที่ผม custom เวลาใช้งานไว้อ่ะมันจะหายไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ใช้มา สิบ วันนะครับก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องนั้นครับ ส่วน feeling ในการทำงานนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะใกล้เดิมนั่นเองนะครับถามว่าคุ้มค่าจะซื้อไหมนะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าคุณมาจากเมาส์ตัวอื่นอยากได้เมาส์ประมาณนี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ Master อยู่แล้วซื้อรุ่น สี่ ไปเลยครับราคาค่อนข้างจะไม่ได้ต่างจากเจ้าตัวเดิมนั่นเองนะครับถ้าคุณต้องการเมาส์ที่สามารถปรับนะครับเป็นแนวนอนได้ ก็ลองมาดูนะครับเจ้าตัว mx master 4 กันได้ ถ้าคุณมาจากตัวเก่าอยู่วัสดุยังไม่หลุดลุ่ยนะครับยังสามารถทำงานได้ดี ผมแนะนำว่าก็ใช้ไปเลยก่อนครับไม่ต้องซีเรียสเนาะในการซื้อตัวใหม่นะครับตัวเก่าก็ยังสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าใครนะครับใช้งานจนวัสดุแม่งเริ่มลุ่ยเหมือนผมแล้วนะครับค่อนข้างจะมีคราบดำสูงมากอะดูดิแล้วก็อยากเปลี่ยนแล้วผมก็แนะนำว่าเปลี่ยนไปนะครับก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองนะครับราคายังเป็นทางการนะครับผมไม่ชัวร์มันมีหลายราคามากมีทั้ง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับประมาณนี้แต่ถ้าคุณกดโค้ดนะครับผ่านทาง Shopee เนาะราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สามพัน บาทนั่นเองนะครับสีนะครับก็จะมีให้เราเลือกสองสีนะครับก็จะมีเจ้าตัว Play Gray นะครับแล้วก็สีนะครับที่เป็นเจ้าตัวกราไฟนั่นเองก็เลือกตามที่คุณชอบได้เลยนั่นเองครับใครสนใจนะครับก็ลองไปดูได้นะครับผมจะแปะตะกร้านะครับไว้ที่ด้านใต้รวมถึงลิงก์ต่างๆนะครับโดยรวมแล้วนะครับแบบสรุปสุดท้ายเลยนะครับถามว่าชอบไหมก็ยังคงเป็นเมาส์นะครับที่ชอบอยู่ดีนั่นแหละแต่ถามว่าถ้ารุ่นใหม่อยากให้มีการพัฒนาเรื่องอะไรบ้างนะครับก็คงจะเป็นเรื่องน้ำหนักนะครับเรื่องเดียวเพราะว่าฟังก์ชันเยอะมากนะครับการทำงาน multifunction มากๆแต่นั่นแหละครับน้ำหนักน้องก็ยังคงเป็นปัจจัยนะครับที่เรารู้สึกว่ามันคงหนักไปนะครับในการใช้งานจริงอยู่ดีนั่นเองครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ